จะรอจะรอก็ได้แต่ถ้าเรือมันออกจากฝั่งไปแล้วเนี่ยพระอาจารย์ก็อาจจะติดเกาะติดเกาะตายแห้งตายอยู่คนเดียว แต่มันแต่ถ้าอาจารย์พระอาจารย์ขึ้นเรือลำที่มีอีลาตายเนี่ย โอกาสพระอาจารย์จะรอดเนี่ยยาก เพราะ มันเห็นเห็นอยู่แล้วว่าพวกมันคือสิบแปดมงกุฎ แต่ถ้าพระอาจารย์ขึ้นเรือลำของผมเนี่ย พระอาจารย์ก็ อาจมีสิทธิ์รอด เพราะว่าพวกเรายืนหนึ่งมาด้วยกัน เออท่านั้นเดี๋ยวพระอาจารย์ขอคิดดูก่อนเดี๋ยวรอไปถามดวงธรรมอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ไปถามดวงธรรมที่ไหน สงสัยไปถามดวงธรรมที่ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากใส่แว่นใส่หมวก ผ่านไปสองวัน ออกมาใส่ร้ายกูเสียงั้น ออกมาไลฟ์สดใส่ร้ายกูเสียงั้น ถามว่ากูตกใจไหม กูหัวเราะกูขำ กูขำทันที ทีมงานผมนะตกใจส่ง ส่งไลน์ส่งโทรมาบอกเลยเจ้าปู่พระเล่นเจ้าปู่แล้ว ผมไม่ตกใจเลยผมขำ ผมขำอะไรรู้ไหมครับผมขำบอกคิดไว้อยู่แล้ว คิดไว้อยู่แล้วว่า มันต้องเล่น แล้วก็ขำตรงที่ว่าโอ้โห สวรรค์มีให้ขึ้นแต่พระเสือกเลือกลงนรก ไอ้โลนนี่เสือกเลือกลงนรก หลังจากนั้นพอมันเล่นผมปุ๊บคืนนั้นเองผมออกมาเปิดคลิปเปิดอะไรเสร็จ เน่าตาย โอ้โหอยู่ไม่สุข รีบบอกให้ลูกศิษย์ บอกให้ลูกศิษย์โทรมาหาผม ลูกศิษย์คนนั้นอะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับนาที ผมนี่โคตรสงสารนาทีเลยนะอันนี้ผมพูดจากใจเลยผมนี่โคตรสงสารนาทีเลย นาทีนะพยายามปกป้องไอ้โล้นเนี่ย หลายครั้งมากนาทีพยายาม ปกป้องเขาเนี่ย เสียสละ บางทีนี่ปกป้องพยายามปกป้องเขา แต่ เหมือนกับเขาหลงตัวเองหรือเขาบ้าหรือเขาหิวแสงไม่เข้าใจนะ เออ ตัวเองสร้างเรื่องแต่ให้ลูกศิษย์เนี่ยให้นาทีเนี่ยปกป้อง อ้าวนาทีโทรมาบอกเจ้าปู่ เรื่องของพระอาจารย์เจ้าปู่หยุดได้ไหม อ้าว ถ้า ถ้าพระหยุดผมก็หยุด แต่ถ้าพระไม่หยุด อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ เอาถือว่าผมขอร้องนะเขาพระอาจารย์รับปากแล้วท่านจะเข้าถ้ำจำศีล ท่านจะไม่ยุ่งแล้วนะท่านจะหยุดโอเคถ้าพระเข้าถ้ำจำศีลโอเคนั่นก็หยุดผมก็หยุด ก็เข้าถ้ำจำศีลแต่ก็มีแซะๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแซะๆนิดนึงปล่อยไป นะ แต่พอผมไปได้หลักฐานอ้าวมันไม่ได้หยุดมันไม่ได้เข้าถ้ำจำศีลนี่หว่า มันไม่ได้หยุดอย่างที่มันบอกนี่หว่า มันเล่นไปรวมกลุ่มกัน มันเล่นไปรวมกลุ่มกัน มีทั้งคัมภีร์มีทั้งโล้นมีทั้ง ขุนช้างมีทั้งนาคมีทั้งลาตายมีทั้งด่างโอ้โหรวมกลุ่มกันแล้ววางแผนจอมวางแผนไอ้โล้นอีกแล้วไอ้โล้น วางแผนตรงโน้นวางแผนตรงนี้ต้องดึงใครมาเป็นพวกต้องดึงคนนั้นมาเป็นพวกช่องเล็กช่องน้อยยังไงก็ต้องเอาละอืม พอกูรู้ว่ามึงไม่ได้หยุดอย่างที่มึงบอก หลักฐานมี กูก็เลยถึงต้องเล่นมึงจนมึงตะบะแตกนี่ไงจนมึงไม่ใช่ตะบะไอ้นี่ไม่เคยมีตะบะจนมันสติแตกนี่ไง เห็นไหมล่ะ กูต้องแฉจนมึงสติแตกนี่ไง ก่อนหน้านี้ทำไมมึงไม่โทรหากูวันนี้มึงจะโทรหากูเพื่ออะไร ขอร้องกูเหรอ ขอร้องให้กูหยุดเหรอ มันสายไปแล้ว มันสายไปแล้วคลิป คลิปที่มึงไลฟ์สด กับคลิปที่ มึงแอบอ้างเบื้องสูงส่งไปเรียบร้อยแล้ว ส่งไปที่สำนักพุทธเรียบร้อยแล้ว มามาโทรหากูมามาบอกให้หยุด ต่างฝ่ายต่างหยุดมันมันไม่มันไม่สายไปเหรอ มึงใส่ร้ายกูไปเท่าไหร่ มึงใส่ร้ายกูไปเท่าไหร่ หาแค่ออกมาบอกว่าจะหยุดแล้วให้กูหยุดเหรอ ง่ายไปไหมอ่ะมันง่ายไปไหมอ่ะ หืม คำขอโทษก็ไม่มี ขอโทษ เอฟ ซี ขอโทษลุงขอโทษป้าก็ไม่มีอยู่ดีๆออกบอกว่าจะหยุด จะให้คนอื่นหยุดหมด มันง่ายไปไหมมันกี่ครั้งแล้วอ่ะ มันกี่ครั้งแล้ว ฮะกูถามหน่อยมันกี่ครั้งแล้ว มันง่ายไปไหม ทำไมมันยังปกป้อง มันยัง มันยังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายปกป้อง เลือกฝั่งของไอ้ด่างกับอีลาตาย ผมก็เลยเอ สิ่งที่ สิ่งที่มันโดน มันโดนแบล็กเมย์มันโดนครอบครอบงำเนี่ยครอบงำเนี่ย น่าจะจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ น่าจะจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ละ มาบวกกับ เพราะว่าสายรายงานมาเนี่ยรายงานมาว่าอีลาตายเนี่ย ใช้คนมาคุยแชท มาคุยแชทมาจีบมาล่อ มาโทรหาวิดีโอคอลอะไร จนแคปหน้าจอเก็บภาพอะไรบางอย่างได้หรือเปล่าแล้วก็มาแบล็กเมย์ ถ้าไม่ทำตามถ้าไม่เลือก แชทนี้ก็จะว่อน แชทนี้ก็จะว่อนอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ครอบงำแต่ทีนี้มาบวกกับสันดานของอีคังคกคือ อีคังคกตาโปน นะ อีคังคกตาโปนก็เหมือนกัน มันก็รู้ว่าอีลาตายเนี่ยโดนจับ มันก็รู้ว่าอีลาตายเนี่ยเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ แล้วมันก็รู้ว่าตอนนี้อีลาตายเนี่ยเสียเปรียบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ แต่มันก็ยังยืนข้างอีลาตาย คราวนี้กูกับ สงสัยอีกเหมือนกันว่า ระหว่างไอ้โล้นกับอีคางคกตาโปนเนี่ย พวกมึงมีมีแผลอะไรมีแผลอะไรให้อีลาตาย มันครอบงำหรือเปล่า อย่างเช่นอีคังคกอีลาตายอาจจะส่งอีคังคกตาโปน คุยแชทกับพระ <laughs> คุยแชทกับไอ้โล้นแบบสยิวกงสยิวกิ้ว หรือจงจีบกันจนอีลาตายมันได้ข้อมูลอะไรมามันก็เลยเอามาขู่ อีกสองตัวนี้หรือเปล่าอันนี้